สวัสดีค่ะ จาก TK ENTEC นะคะ พอดีวันนี้มีสินค้าใหม่เข้าค่ะ เราก็เลยจะมา unbox กันนะคะ สินค้าตัวนี้ค่ะก็คือ Finger Saver นะคะ มันคืออุปกรณ์ safety นะคะตัวหนึ่งที่ช่วยป้องกันนิ้วมือของเราค่ะ จากการที่ใช้ค้อนทุบประแจนะคะ กรณีที่ทางช่างซ่อมบำรุงนะคะ มีงานที่ต้องขันพวกน็อตที่ค่าแรง torque สูงๆนะคะ ไม่ว่าจะขันให้แน่นหรือต้องการคลายออกค่ะ ถ้าปัจจุบันนะคะคุณใช้ประแจตีแล้วต้องใช้ค้อนทุบเพื่อช่วยให้มันขันแล้วก็คลายได้ดีใช่ไหมคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุค่ะทำให้ค้อนทุบไปโดนนิ้วมือทำให้กระดูกมือแตกได้ ตัวนี้นะคะเป็น Safety Tool จากประเทศอังกฤษค่ะ สินค้าของเราเนี่ยจะชื่อว่า Finger Saver นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ขนาด นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ขนาดแรกเนี่ยจะชื่อรุ่น Compact ค่ะสำหรับช่างใช้งานคนเดียว ก็คือมือซ้ายช่วยจับประแจตี มือขวาใช้ค้อนทุบนะคะ โดยที่ด้านที่เป็นฮุกเนี่ยค่ะจะเอาไว้ยึดกับด้านของประแจ จากนั้นเราก็ดึงตัวล็อกนะคะ โดยใช้ทางลูกบอลนะคะ เป็นตัวล็อกให้แน่น สามารถใช้งานจับประแจแล้วก็ใช้ค้อนตีได้เลยเพียงหนึ่งท่าน ความยาวของรุ่น Compact นะคะ ก็จะประมาณเกือบเกือบข้อศอกค่ะ รุ่นที่2นะคะจะเป็นรุ่น Standard ก็จะยาวขึ้นมานะคะ สามารถใช้งานหนึ่งท่านได้ หรือว่าถ้ามีเพื่อนช่วยจับก็ได้เหมือนกัน อันนี้ถ้าเทียบความยาวให้ดูระหว่าง2รุ่นนะคะ ความยาวจะต่างกันประมาณนี้ ซึ่งรุ่น Standard เนี่ยจะยาวเท่ากับ1ข้อศอกพอดีค่ะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะจะเป็นรุ่น Long ค่ะ ตัวนี้จะมีความยาวสูงสุดค่ะ อยู่ที่ 900 มิลลิเมตรค่ะสำหรับใช้งานในบริเวณที่ความสูงระดับศีรษะนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีตัวจับ หรือว่าถ้าเดิมใช้เป็นตัวสลิงนะคะ เจาะรูที่ด้านประแจและใช้สลิงห้อยอยู่ ถ้าเกิดตีแล้วประแจหลุดมันก็อาจจะยังกระเด็นตกใส่ศีรษะได้อยู่ดีนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยจับยึดไว้ให้แน่นแล้วก็ใช้งานง่ายปลอดภัยทั้งผู้ตีแล้วก็ผู้ช่วยจับด้วยค่ะ ถ้าหากสนใจนะคะหรือต้องการดูสินค้าตัวอย่างนะคะ สามารถติดต่อได้ที่บริษัท TK ENTEC นะคะ แล้วเราจะส่งทางฝ่ายขายนำสินค้าตัวอย่างเข้าไปให้ค่ะ โดยช่องทางการติดต่อนะคะ อยู่ที่อีเมลตามนี้ หรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นี้นะคะ หรือว่าจะเป็นติดต่อมาทาง LINE ID ได้ที่นี่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ